เฮ้ยทำนาตอนนี้ปุ๋ยก็แพงอะไรอะไรก็แพงไปหมดจะหาซื้อปุ๋ยราคาถูกที่มีคุณภาพดีที่ไหนดีเนี่ย
ก็ที่สกตนครสวรรค์สิมีปุ๋ยดีมีคุณภาพจากโรงงานโดยเฉพาะปุ๋ยตราสกตปลอดดอกเบี้ยห้าเดือน
โอ้โหห้าเดือนแล้วต้องทำยังไงล่ะ
ก็แค่มีบัตรสินเชื่อเกษตรกรสามารถซื้อปุ๋ยตราสกตปลอดดอกเบี้ยห้าเดือนประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้เยอะเลยนะและสมาชิกสกตยังมีเงินปันผลคืนให้อีกด้วย
แล้วเราจะไปซื้อที่ไหนล่ะ
ก็สกตธกสนครสวรรค์ทุกสาขาและจุดบริการสินค้าสกตนครสวรรค์ทุกอำเภออ๋อลืมไปสกตนครสวรรค์จำกัดยังจัดรายการพิเศษลุ้นโชคลุ้นรางวัลปีสองแจกจริงแจกทุกเดือนรวมมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหก ล้านบาทของรางวัลเพียบแจกโชคต่อที่สองแจกรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ยี่สิบห้าคันเชียวนะ
ถ้าอย่างนั้นต้องรีบไปซื้อแล้วล่ะไปก่อนแล้วนะ